ข่าวดีแชร์ได้
วัดสวยแห่งเมืองสกลนคร ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปรู้จักกับวัดถ้ำผาแด่น อันซีนวัดสวยแห่งเมืองสกลนคร วัดถ้ำผาแด่นตั้งอยู่ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
สลักรวมไว้ที่นี่เลย วัดถ้ำผาแด่น วัดถ้ำผาแด่นเป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า100 ปีนะครับ เชื่อกันว่าในอดีตนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และคณะครูบาอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐาน เคยธุดงค์มาปักกลดและบำเพ็ญเพียรกันที่นี่นะครับ ไฮไลท์ความสวยของที่นี่มีเยอะเลยครับ ทั้งองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ที่มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ พญาเต่าบินที่บนกระดองมีพระราหู และมีองค์อินนั่งอยู่ด้านบน รอยพุทธบาทขนาดใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้สักการะประติมากรรมแกะสลักหินผาจำนวนมาก เจดีย์และก้อนหินสีทองที่สื่อแทนยอดเขาพระสุเมรุสวนป่าและน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ทำให้วัดนี้ร่มรื่นมากครับ เดินได้เรื่อยๆเลย และยังมีจุดชมวิวบนเขาที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาอีกด้วย วัดถ้ำผาแดนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ถือเป็นอีกวัดที่สายบุญไม่ควรพลาดครับ
นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกหลายจุด หากใครมีโอกาสมาเที่ยวสกลนคร ลองแวะมาเยี่ยมชมวัดถ้ำผาแด่นกันได้นะ